มาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับมื้อนี้มาเอาบุญนำกันนะไอ้เกษมได้แม่เต่าตัวหนึ่งมาบักใหญ่เลยนะนี่มีหอดห้อยแผล แผลเต็มโตเลยดูดินะเมื่อคืนสระแก้วฝนตกหนักครับนะเต่ามันก็เลยขึ้นมานะชาวบ้านเขาก็เลยได้นะจับได้นะจะเอาไปผัดเผ็ดได้แหละแต่ว่าไอ้เกษมก็เลยขอซื้อมานะ100ก็เลยมาเอาบุญนำกันกับพี่น้อง FC ครับเดี๋ยวไอ้เกษมจะเอาไปปล่อยนะแม่ได้เนี่ยเป็นแม่เต่าได้เนี่ยนะแม่เต่าตัวบักใหญ่เลยมาสระแก้วฝนตกหนักครับพี่น้องนะพี่น้องอยู่จังหวัดใดนะคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อมาข้ามมาเลยเดี๋ยวเอาไปปล่อยคลองพระสะทึ่งกันครับพี่น้องนะเมื่อคืนนี่โอ้โหทั้งฝนทั้งพายุครับบักยางแห้งเลยนะพี่น้องชายแดนพี่น้องทหารนะคือจะลำบากแห้งทั้งฝนทั้งลมนะอยู่จังใดกันเนาะพี่น้องชาวพี่น้องทหารที่ไปปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วก็พี่น้องคนไทยที่อพยพนะจากอยู่จังใดกันพี่น้องนะทั้งฝนทั้งฟ้าเลยเมื่อคืนนี่ฝนตกหนักขนาดนะไอ้เกษมอยู่เมืองสระแก้วนะครับสถานการณ์ยังปกติดีอยู่แต่ว่าแถวแถวชายแดนอาจจะตึงเครียดกันอยู่นะครับนะมาเอาบุญนำกันพี่น้องแม่เต่าตัวบักใหญ่เลยเกือบจะถึกลาบแล้วนะขอซื้อมา100อนุโมทนาสาธุนำกันเอาบุญมาฝากพี่น้อง FC สุขผู้สุขคน
ข้าพเจ้านายเกษม พินทอง ได้มาทำบุญปล่อยเต่าในวันนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ค้าขายร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา
อ่ะแค่นี้พอพี่น้องก็จะอธิษฐานอย่างก็อนุโมทนาสาธุกันนะขอให้สงครามพี่น้องบ้านเฮาให้จบลงเร็วๆชาวบ้านตาสีตาสานะจะได้กลับมาทำมาหากินได้นะเร็วๆเอายางไปเองเด้อลูกเด้อเบิ่งมันยางไปเองเห็นแม่น้ำแล้วมันยางไปเองบ่โตบักใหญ่เลยนี่น่าจะเป็นแม่เต่าครับตัวใหญ่เพราะว่าขันตัวผู้จะตัวบ่ใหญ่ขันตัวผู้มันจะตัวน้อยเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็เงยคอขึ้นมาเมื่อมันจะไปเองบ่กำลังย่านคนอยู่นี่คลองพระสะทึงครับดูคลองแม่น้ำธรรมชาติ สวยงาม เอ้า คือบ่ย่างไปอีกเอาวะ ย่างไปใกล้ๆ ไป ไปลูกไป เจอน้ำแล้ว เจอน้ำแล้ว ไปดู ดู ดู ดูเต่า ดูเต่า นี่ ไป ไปแล้ว บายบาย โชคดี โชคดี โน่น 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 ไป โชคดีเด้อ หลบอยู่ใต้ใบบัว